สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมีแรนดอมสั้นๆนะคะ แต่ว่าจะแบบว่าเศร้าๆนิดนึงนะคะ แรนดอมวันนี้นะคะ คนทางไกลรักทางไกลเขาอยากบอกอะไรคุณในตอนนี้ความในใจของเขามีอะไรบ้างที่อยากบอกคุณ เรามาฟังกันค่ะ สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ คนที่มีลัคนาราศีอยู่ในเลข สิบหก นะคะ วันเดือนปีเกิดวันที่ สิบหก ได้หมดเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุหลักๆก็คือกรกฎนะคะ The Death ค่ะ คนคนนี้อยากบอกว่ารักคิดถึงห่วงใย แล้วก็อยากบอกว่าเขาไม่สบายใจเลยที่ต้องอยู่ไกลกันขนาดนี้ ถ้าหากว่าเดินทางมาหาคุณได้ เขาอยากจะเดินทางควบม้ามาหาคุณตามรูปแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะเหนื่อยแล้วก็ทำงานหนักมากเพื่อที่จะแบบว่าให้แบบมีคุณอยู่ในชีวิตในอนาคตนะคะ หากแม้ว่าคุณแอบมีใครหรือว่าคุณเหงาคุณเศร้าคุณแอบคุยกับใครหรือใครที่แบบว่าทำให้คุณมีความสุขได้ เขาเสียใจค่ะ The Death คือเขาทุกข์ใจแต่เขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ค่ะ คนทางไกลรักทางไกลอยากจะบอกคุณว่า เขาไม่เหนื่อยที่จะต้องรอ แต่ว่าเขากลัวคุณเหนื่อยที่จะต้องรอเขา เขารักคุณแล้วก็ห่วงใยคุณ เขาแอบรู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบว่ากลัวที่สุดคือกลัวคุณจะเปลี่ยนใจไปคบคนอื่นนะคะ ใบต่อไปนะคะ คนทางไกลรักทางไกลอยากบอกอะไรคุณในตอนนี้สุ่มนะคะ โอ้ my god ยี่สิบ คนที่มีลัคนาราศีอยู่ในเลข ยี่สิบ วันเดือนปีเกิดได้หมดเลยนะคะ อาจจะอยู่ในเอ่อเดือนกุมภาค่ะ The Devil อาจจะอยู่ในราศีกุมเดือนกุมภาคนที่เกิดเดือนกุมภาได้ คนที่เกิดเดือนมีนาได้นะคะ The Devil คือทุกค่ำคืนที่คิดถึงคุณที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณเขาโหยหาเขา want เขา need you แต่ว่าหลายครั้งเขาก็แอบแบบว่า แอบรู้สึกแบบว่ากลัว ก็เหมือนใบแรกที่บอกไป The Death อะค่ะ เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขา แต่เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากเหลือเกิน ต้องการคุณมากเหลือเกิน ทุกๆ Memory ทุกๆ Moment ที่เคยมีกับคุณเขาจดจำคุณไม่ลืมนะคะ The Devil คือความรักความพิศวาสที่เอากันออกจากหัวไม่ได้ คนคนนี้ หลงแล้วก็แบบว่าจำทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณได้หมดนะคะ ใบต่อไปนะคะ คนทางไกลรักทางไกลอยากบอกอะไรคุณค่ะ คนที่มีลัคนาราศีอยู่ในเลขสอง The Emperor นะคะ The Emperor ราศีเมษเป็นคนมีอายุจิตใจดีใจบุญเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการหรือว่าหากแม้ว่าทำงานก็ตำแหน่งสูงๆนะคะ อาจจะเป็นข้าราชการได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คุยกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะเขารัก The Devil The Death The Emperor คนนี้นะคะ ราศีเมษ ราศีกรกฎคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคนทางไกลรักทางไกล คือเขาอยากให้คุณผู้ฟังรอ เขาอยากให้คุณผู้ฟังอดทน เขาอยากให้คุณผู้ฟังอย่าหวั่นไหวไปกับใคร เขาอยากให้คุณผู้ฟังรู้ว่าไม่มีคุณผู้ฟังในทุกค่ำคืนมันช่างเหงาเดียวดายทรมานมากเหลือเกิน เขาอยากให้คุณผู้ฟังรู้ว่าที่สุดของหัวใจของเขาก็คือคุณผู้ฟังนะคะ เขารักเขาหลงเขาอยากเจอเขาอยากมาหา แต่ว่าตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เขาอยากบอกว่าไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดถึงคุณ ไม่มีวันไหนที่เขาไม่อยากเจอคุณ ไม่มีวันไหนที่เขาไม่เคยวางแผนอนาคตร่วมกับคุณ เขาอยากให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มี นิสัยที่เป็นแบบว่าไม่ค่อยพูดนิ่งเงียบมาดขรึม แต่ว่าในใจเขานะคะทุกข์ระทมขมขื่น เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณในตอนนี้ได้ค่ะ เขาอาจจะติดภารกิจอาจจะแบบ ที่บ้านน้ำท่วมค่ะอาจจะแบบว่ามีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับแบบการเดินทางหรือว่าธุรกิจของเขานะคะ แต่เขาอยากจะบอกว่าถึงตัวหยุดอยู่ไกล แต่ว่าใจก็อยู่แบบห่างกันนิดเดียวใกล้ๆเองนะคะ เขารักคุณที่สุดเลยค่ะ The Emperor คนนี้คือคนที่รักเป็นห่วงคุณมากๆในตอนนี้ด้วยนะคะ